ที่เขาจะเอาไปทำอะไร แล้วอยู่ตรงไหน แล้วอยู่ตรงไหน ประเด็นที่หนึ่งคือ เขาเอาเสื้อ ของตุ๊กตาตัวนั้นใส่ในหม้อ
หูเนี่ย มีบ่
เขาเอาเสื้อ
ถ้ามี
ของตุ๊กตาตัวนั้นใส่ในหม้อ
เอามาฟังกู หออูหูไม่ใช่หออีมึงสะกดกันดีๆมันไม่ใช่หออีหออูหูหรือพวกมึงฟังไม่รู้จำตัวย่อพอตอแปลว่าพ่อมึงตายหออูหูไม่ใช่หออีมึงสะกดกันดีๆมันไม่ใช่หออีหออูหูหรือพวกมึงฟังไม่รู้จำตัวย่อพอตอแปลว่าพ่อมึงตาย
เขาเอาเสื้อ ของตุ๊กตาตัวนั้นใส่ในหม้อ มาถาม จากนั้นเนี่ยครับพี่น้องเอ๋ย ผู้ชายคนนั้นที่เป็นสามี ไม่ได้สนใจเพราะ ตั้งเป้าตั้งประเด็นว่านัดกันไว้แล้วว่าจะไปรับพระก็รีบอาบน้ำบัตร GPS เสร็จก็เอาฟังเข้าใจแล้วก็รีบอาบน้ำรีบอาบน้ำเสร็จก็รีบไปรับพระ แต่ก็ได้ยินเสียงแว่วเข้าหูว่า ตุ๊กตาตัวนั้นหาย พูด ว่า ตุ๊กตาตัวนั้นหาย พูดเปรยๆว่าตุ๊กตาตัวนั้นหาย เพราะได้ยินมาจาก เมียตัวเองพูด โดยที่ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรมากมายคิดว่ามันจะไม่เกิดเรื่องเกิดราวไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ความซวยมันมาเยือนเพราะปาก ความซวยมันมาเยือนเพราะปากของผู้ชายคนนั้น ความซวยมันมาเยือนเพราะปาก จากที่เมียเล่าให้ฟัง ผู้ชายคนนั้นเปลี่ยนจากว่า เมียโทรมาบอกเมียโทรมาบอก แล้วก็แก้ตัวตรงนั้นไม่ได้ มหกรรมการไม่รู้สิอาจจะซวยเพราะปากหรืออะไรไม่ทราบ แล้วคำนั้น คำนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา คำนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาของเรื่องทุกเรื่อง
ความจริงนะความจริงบ่ได้บอกคือกันทุกครั้งอะนะความจริงอะนะ
นิทานนิทานนิทาน นิทานนิทาน แต่มันมีที่มาที่ไปไงมันมีที่มาที่ไป วันนั้น ผู้ชายคนนั้นเผลอพูดว่าอ๋อเมียโทรมาบอกแล้วมันก็ วุ่นวาย ทั้งที่ <laughs> สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยอยู่ในนิทานเรื่องนี้คือเมียบอกให้ฟังเมียพูดให้ฟัง สวัสดีพี่ลำไพนะครับผมเมียพูดให้ฟัง แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่อง พูดไม่คิดอันนี้ก็ใช่คือไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องไม่คิด ต้องเข้าใจนะ ถึงทุกวันนี้ท่านเข้าใจไหมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนขี้เล่น ผู้ชายคนนั้นเป็นคนขี้เล่นเป็นคนที่ อารมณ์ดีเป็นคนขี้เล่นพูดเย้าหยอกคนนั้นคนนี้ท่านเข้าใจใช่ไหม แต่ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาพูดวันนั้น สิ่งที่เขาพูดวันนั้นมันจะมีปัญหามันจะมีปัญหา ทั้งที่เรื่องนั้น คนเขาเข้าใจว่า อ๋อ ก็เมียมึงพูดให้ฟัง มึงถึงเข้าใจเพราะโทรศัพท์อยู่กับลูกมึง คนเขาก็เข้าใจอย่างนั้น แต่วันนั้นมึงไปรับพระ แล้วมึงส่งพูดว่าเฮ้ย เมียโทรมาบอกไง ปัญหามันเกิดมาจากตรงนั้นนะ ปัญหามันเกิดมาจากตรงนั้น แล้วถึงทุกวันนี้ทุกอย่างมันก็เริ่มบานปลาย และก็มีอะไรเยอะแยะมากมายที่ พอเอาออกจากตรงนั้น พอไปรับพระเสร็จ ก็มีการคุยกันและคุยกันโทรติดต่อกันอยู่ตลอด มีการคุยกัน โทรคุยกันอยู่ตลอด อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ เสื้อของตุ๊กตาตัวนั้น มีอยู่สองอย่าง เสื้อของตุ๊กตาตัวนั้นมีอยู่สองอย่าง ที่เขาจะเอาไปทำอะไร แล้วอยู่ตรงไหน แล้วอยู่ตรงไหน ประเด็นที่หนึ่งคือ เขาเอาเสื้อ ของตุ๊กตาตัวนั้นใส่ในหม้อ แล้วก็เส้นผม แล้วก็เส้นผม จากนั้นก็จะเป็นเล็บ แล้วก็จะเป็นเล็บ สิ่งของที่มีสัดส่วนที่อยู่ใน ร่างกายของตุ๊กตาตัวนั้น เอาใส่ไว้ในหม้อ เอาใส่ไว้ในหม้อ และก็ปิดฝาไว้เพื่อที่จะเอาไปลอยไว้ในน้ำ เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นการสะกดวิญญาณของ ตุ๊กตาตัวนั้น ของตุ๊กตาตัวนั้น สรุปแล้วมันหมุนหรือไม่หมุนนี่นะมันก็ติตาไล่อยู่นี่ มันก็ตา <coughs> ในส่วนหนึ่ง ที่มีเกจิอาจารย์ท่านหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังบ้างหนึ่งคือ เสื้อของตุ๊กตาตัวนั้น อาจจะมีการล่องลอยไปกับสายน้ำ เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณ ไม่ให้ คนเขาตามถึงโน่นนี่ก็ว่ากันไป สองคือ เขาเอาเสื้อ มีการเอาเสื้อ เส้นผม เล็บ เอาใส่ไว้ในหม้อ เอาใส่ไว้ในหม้อแล้วก็ ฝังไว้ในดิน ฝังไว้ในดินเพื่อสะกดวิญญาณ ของตุ๊กตาตัวนั้น ของตุ๊กตาตัวนั้น ดังนั้นเนี่ย จะทำยังไงก็แล้วแต่ คนก็จะ ผมจะบอกให้ฟังว่า ตัวตุ่นจะดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหน ตัวตุ่นนี่จะดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนตัวตุ่นก็ไม่สามารถที่จะหาเสื้อของตุ๊กตาตัวนั้นได้ ไม่มีทาง แล้วมันก็เป็นข้อกังขา มันก็เป็นข้อกังขา อยู่ในเรื่องคดีนี้มาโดยตลอด